เดือน2นะคะนี่คือเป็นเลขดาวเด่นประจำงวดนะคะมี8 8มาอีกแล้วนะ8มาอีกแล้วนะคะ8จะมาอีกไหมรอบนี้ลุ้นมากนะคะงวดที่แล้ว9มา9มา1มางวดนี้0จะมาตามที่อาจารย์แนะนำหรือเปล่าอ้าวละ ถ้า0มาหลายคนซื้อ0 4เยอะมากนะคะ45นะคะ45สวัสดีปีใหม่นะคะ45สวัสดีปีใหม่นะคะ พิมพ์มาเลยค่ะ45ตามมาด้วยคำว่าสวัสดีปีใหม่นะคะวันนี้พิมพ์45แล้วรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะสำหรับตัวเลขแนะนำประจำงวดนี้ รอบนี้30ธันวาคม2565ค่ะเรามาเจาะดาวเด่นกันหวยออกวันพระด้วยนะคะขึ้น8ค่ำเดือน2นะคะขึ้น8ค่ำเดือน2นะคะถือว่าถ้าตามศาสตร์ไทยเนี่ยจะเป็นวันพระที่ขึ้น8ค่ำก็คือข้างขึ้นนั่นเองข้างขึ้นแปลว่าอะไร8เนี่ยมาบนแน่นอนนะถ้าจะมาก็มาบนนะคะสำหรับเลข8นะข้างขึ้น ส่วนมากหวยออกข้างขึ้นนะคะก็จะมาบนเป็นหลักก็คือรางวัลที่1นะคะส่วนข้างแรมก็จะตกมาเลขล่างนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้ลองดูนะคะ13มีโอกาสออกรางวัลที่1น้อยมากเลยส่วนมากรางวัลที่1ถ้ามี1นะจะออกเป็น จะได้เป็น15 15กับ17ออกรางวัลที่1บ่อยมาก แต่ถ้าเป็นหลัก13เนี่ยไม่ค่อยเจอไม่ค่อยมีนะถ้าเป็นอันนี้วันนี้เราจะเจาะเฉพาะ3ตัวตรงเจาะเฉพาะเลขบนนะบางคนบอกว่าเล่นใต้ดินอาจารย์ถ้าบอกลอตเตอรี่เนี่ยหาซื้อยากมากลอตเตอรี่แพงหาซื้อไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเป๋าตังเนี่ย3วันหมดและหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะวันนี้บอกสักนิดหนึ่งว่า13เนี่ยโอกาสที่จะมาเลขบนก็น้อยเหมือนกันนะแต่ว่ามีสิทธิ์มาเลขหน้าเลขท้ายมีสิทธิ์มาเลขหน้าเลขท้ายเยอะเพราะฉะนั้นใบละ 4,000 บาทเราก็คว้าไว้เถอะเสียดายนะคะถ้าถูกมาก็เป็นโชคของเรานะคะถ้าถูกเป็นก็เป็นโชคเราเพราะฉะนั้นวันนี้จะให้6อีก1ตัว6ที่มีสิทธิ์ที่จะมาเจาะให้เลยนะคือ มี3 6 3ส่วนหลักร้อยอาจารย์ฟันเลขนี้ค่ะ อาจารย์ฟันเลขนี้นะ ฟันเลขนี้เลยนะคะสำหรับ3ตัวตรงเจาะแบบเน้นๆถ้าเกิดชอบ6ฟันตัวนี้ถ้าเกิดชอบ0ฟันตัวนี้ถ้าเกิดชอบ2 3ตัวนี้แบบเน้นๆเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ดูอยู่เลข45ที่อาจารย์ให้พิมพ์นะคะเป็นเลขล็อกนะคะเป็นเลขล็อกนะว่างวดนี้เราจะต้องซื้อหวยล็อก หวยอะไรที่สวยตามสถิติไม่ต้องสนใจเลขดังเลขอั้น เลขมงคลซื้อเลยเป็นหวยล็อกนะคะเป็นหวยปีใหม่เป็นหวยวิเคราะห์ปกสลากเขาบอกว่าหวยจะออกเลขปีใหม่รอลุ้นกันนะว่าจะออกจริงหรือไม่นะคะแต่ตัวนี้ไม่ใช่หลัก10นะคะเป็นตัวเด่นของหลักร้อยและหลักหน่วยมาบนแน่นอนตัวนี้ยังไงก็มาบนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลงทะเบียนเป็น9จะเน้นเป็น9อะไรงวดนี้มีคนบอกว่าอาจารย์9เนี่ยมามากมาแรงเลยจะเป็น9อะไรดี9ที่น่าลงทุน9อะไรดีนะคะ95อาจารย์ตามเลขล็อกเลขมงคลอาจารย์ตามหมด95นะคะ95อาจารย์ตาม45อาจารย์ก็ตามแล้วก็มีตัวนี้นะคะ42 42นะคะหลัก4นี่มีสิทธิ์ลุ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่วงอยู่ ลองตามดู นะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะลองตาม42 45แต่ถ้าเป็นหลัก9นะคะอาจารย์ลองให้ตาม9559ดูสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้อยากจะตามตัวเลขอื่นก็อยู่ในนี้หวยออกวันพระชุดนี้มีสิทธิ์ที่จะมาอีกรอบหนึ่งดูซิว่าจะมาตัวไหนหลายคนเล็ง75ไว้79ไว้ก็เป็นเลขที่ออกยากมากนี้วันนี้อย่าลืมนะรีบๆเลยนะคะ ปีใหม่นี้ยังกำลังจะออก3ตัวตรงกำลังจะ ให้ทุกคน แตกแจกเลยนะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้เลขนี้นะคะได้แก่เลขนี้เลยนะ
งวดนี้รวย
แตกแล้วนะคะสำหรับ3ตัวตรง3ตัวตรงสามารถบวก1ลบ1ได้นะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะอย่าลืมกดลิงก์สีฟ้าเข้าไปลงทะเบียนรับวอลเปเปอร์มหามงคลเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภฟรีเลยนะคะอาจารย์แจกฟรีเป็นของขวัญมอบให้ทุกคนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะและที่สำคัญจะได้ดูชุดคู่เลข4ชุดนะซึ่งชุดคู่เลขนั้นเป็นชุดคู่เลขที่ส่งเสริมสนับสนุนดวงชะตาของแต่ละคนด้วยรับรองว่ารอบนี้ไม่พลาดที่จะมีความโชคดีรับปีใหม่ไทยนี้นะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้บอกไว้ก่อนนะคะใครที่ดูอยู่ตอนนี้อาจารย์ขอแนะนำสักนิดหนึ่งวันนี้ใครที่ยังไม่ได้จองชุดนี้บ้าง บูชามหาเทพปี 2506 นะคะคอนเซปต์ของชุดนี้คือสำเร็จมีปัญญาขจัดอุปสรรคทั้งปวงสำหรับใครที่อยากได้เล่มนี้นะคะอาจารย์บอกเลยว่าชุดนี้จะเน้นเฉพาะ3ตัวตรงเท่านั้น2ปีนี้นี่ ต้องรีบด่วนด่วนกว่าเพื่อนก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำจริงๆแล้วต้องก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำ ปีใหม่จีนเขาเป็นวันที่22กุมภาพันธ์เราต้องทำก่อนปีใหม่จีนให้ได้นะ ถอกกับลักกาสำคัญส่งเลยวันเดือนปีเกิดส่งมาเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะนำชื่อไปเขียนในใบแดงฝากดวงกับเทพเจ้าไทสวยให้ที่วัดมังกร นะคะ วันนี้ ตัวนี้ก็จะแตกเอาทุกคนมากและใครที่ดูอยู่ตอนนี้3ตัวตรงรอบนี้หลักร้อยก่อนนะหลักร้อยหลักร้อยงวดนี้อาจารย์ ให้ มี8นะคะ ก็อยากให้ทุกคนรวยรับปีใหม่นะจะได้มีเงินใช้กันเยอะๆนะคะจะได้ ถูกหวยแล้วก็จะได้มีเงินถล่มเจ้ามือบ้างเอาคืนบ้าง ถ้าใครเสียไปงวดที่แล้วเอาคืนมาให้หมดเรียกกลับคืนมาให้หมดนะคะพอได้คืนแล้วหยุดสักงวด2งวดนะอย่าไปเล่นเยอะ ได้คืนแล้วหยุดสักงวด2งวดอย่าต่อเนื่องนะอย่าต่อเนื่องนะคะแต่ถ้าใครเสียปุ๊บเอาคืนให้ได้นะด้วยตัวนี้แหละนะ รอบนี้ สิทธิ์ เลข4มีสิทธิ์นะคะก็ให้เฝ้าระวัง2ตัวนี้ละกันนะคะ ส่วน5995ต้องซื้อนะคะ ต้องซื้อนะ ใครอยากให้อาจารย์เอาดวงไปแก้ชงที่วัดมังกรให้ และได้ของมงคลฟรีส่งให้ที่บ้านนะ ให้ทักไลน์มาที่ไลน์แอดบูชาหรือกดลิงก์สีฟ้าด้านล่าง1ครั้งแล้วกดเพิ่มเพื่อนและคนต่อไปก็ได้นะไม่แน่30ล้านอาจจะแตกก็ได้นะใครจะไปรู้เอาล่ะ วันนี้โชคดีรับปีใหม่และก็ขอ